แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ Samsung Galaxy Tab S แปด Plus ที่โอ๊ตใช้แล้วรู้สึกชอบ Samsung Galaxy Tab S แปด Series เปิดตัวมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ากระแสก็ยังไม่ซาไป เพราะเชื่อว่าหลายๆคนก็เกิดข้อสงสัยว่า เอ้ย จะซื้อดีหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดข้อมูลให้ฟังกัน ต้องบอกว่าในซีรีส์มีทั้งหมด สาม รุ่น และโอ๊ตถือตัวนี้เนี่ยก็คือรุ่นท็อปสุดตัว Ultra นั่นเอง จอก็เลยมีขนาดใหญ่ตัวนี้วัดได้ สิบสี่จุดหก นิ้วตามแนวทะแยงนะครับชิปข้างในทั้ง สาม รุ่นให้มาเหมือนกันเป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง เป็นชิปที่ท็อปสุดในตลาดณเวลานี้ มากับ แรม แปด และ Storage อีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และสามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้อีก หนึ่ง เทเลไบต์เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานโอ๊ตมองว่าน่าจะเอาอยู่กันแบบครอบคลุมเลยทีเดียว อีกส่วนหนึ่งที่โอ๊ตชอบเอ่อแท็บเล็ตของทางฝั่ง Samsung เพราะว่าเขาจะมีปากกา S Pen มาให้โดยที่เราไม่ต้องซื้อเพิ่ม แถมปากกาก็ยังใช้ดีด้วยนะครับสำหรับกล้องหน้าและกล้องหลังตัว Ultra นะที่โอ๊ตรีวิวตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล้องหน้าแบบคู่แล้วก็กล้องหลังแบบคู่ ซึ่งถือว่าการใช้งานปัจจุบันนี้ก็มีความจำเป็นนะกล้องหน้ามีการประชุมออนไลน์เรียนออนไลน์ และสำหรับวันนี้ถ้าใครคาดหวังว่าโอ๊ตจะรีวิวแบบที่เคยทำผ่านๆมาไม่ใช่นะครับ แต่จะมาแชร์ประสบการณ์มากกว่าว่าพอใช้แล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างนะครับ โอ๊ตสรุปมาแล้วทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันถ้าอยากรู้ไปดูกันครับ ข้อแรกด้วยพื้นที่แสดงผลเยอะก็เลยเหมาะกับการทำงานยุค New Normal ที่ต้องบอกแบบนี้นะครับ เพราะว่าในระหว่างวันเนี่ยโอจะต้องหาข้อมูลประกอบการรีวิวเพิ่มเติม มีการตอบอีเมลนะครับ รวมไปถึงต้องมอนิเตอร์ช่องของตัวเองผ่าน YouTube ด้วย เชื่อไหมครับว่า Tab S แปด Ultra ตัวนี้หน้าจอใหญ่เนี่ยสามารถเปิด สาม อย่างได้พร้อมๆกันนะครับ โอก็ระหว่างวันจะมีการเปิดอีเมลขึ้นมานะครับ โดยที่เราเนี่ยก็จะเปิด YouTube ไปด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถดู YouTube ตอบอีเมลไปในเวลาเดียวกันได้ ทั้ง สาม อย่างสามารถทำไปพร้อมๆกันได้โดยที่ไม่ติดขัดลื่นไหล อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าชิปมันแรงอะเนาะ มันก็เลยสามารถทำได้ อีกอย่างหนึ่งที่สะดวกก็คือปากกา S Pen นะครับ โอสามารถลากได้อย่างอิสระ แถมพอเปิดมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องอยู่หน้าจอแบบไหนอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังสามารถยืดยุบหน้าจอแต่ละจอได้อย่างอิสระด้วย สอง ความบันเทิงจัดเต็มเหมือนพกจอทีวีส่วนตัวไปกับเราทุกที่ เชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนดูคอนเทนต์สตรีมมิ่งออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube หรือว่า Disney Plus Hotstar นะครับ อย่างส่วนตัวโอ๊ตเนี่ยดู Disney ค่อนข้างบ่อยนะฮะ เข้าไปเนี่ยเราสามารถเลือกคอนเทนต์ได้ค่อนข้างหลากหลายทีเดียวนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยโอ๊ต play ในส่วนของหนังเอาไว้อยู่เป็นการ์ตูนนะครับ ก็มีจอที่ใหญ่สีสันสดใส คุณผู้ชมเห็นไหมสีสันสดใสจริงๆนะ การเอ่อเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่างส่วนตัวโอ๊ตเล่น TikTok เป็นประจำอ่ะนะ ช่วงนี้ใครเครียดดูแล้วมันเพลินมันออกไม่ได้ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่านะครับ จอเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่มากๆเลยเนี่ย เราสามารถดู TikTok แบบเผื่อเพื่อนบ้านได้เลยนะ ดูบ้านนี้ท้ายหมู่บ้านก็เห็น TikTok ของเรา และเวลาเราแกะถ้าเต้นแบบถ้าเราจะทำคอนเทนต์เนี่ยเรายังสามารถดูได้แบบชัดๆและอัดด้วยกล้องหน้าได้ถ้าเรามีที่ตั้งหรือขาตั้งที่เราวางเอาไว้อันนี้ก็คือสะดวกดีเหมือนกันนะครับและอีกส่วนหนึ่งถ้าจะคิดว่าใช้จอตัวนี้เป็นหน้าจอทีวีจริงๆเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันบน Android ได้ที่เป็นแอปพลิเคชันดูฟรีทีวีอันนี้ก็สามารถใช้ติ้งต่างแทนทีวีได้เลยปากกา S Pen จดมันจริงๆ ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าทาง Samsung เนี่ยเขาผลิตปากกา S Pen มาหลายรุ่นแล้วแหละและมันก็ดีมาเรื่อยๆตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราซื้อ Tab S แปด Ultra ตัวนี้เราก็ได้ปากกา S Pen มาเลยโดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแล้วที่สำคัญเวลาจดเวลาเขียนยังให้ feeling ที่ดีด้วยโอ๊ตลองเขียนดูนะครับ ถือว่าตอบสนองมือได้เป็นอย่างดีเลยนะครับตรงนี้โอ๊ตถือว่าให้นะในเรื่องของความลื่นไหลสลับเป็น DeX Mode ได้โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมอีกต่อไป โหมดการใช้งานนี้นะครับคงจะถูกใจใครที่ชินกับการใช้งานคอมพิวเตอร์หรือว่าแล็ปท็อปเป็นหลักนั่นเองนะครับทาง Samsung เนี่ยเขาให้เราตัดสลับไปที่ DeX Mode ได้อย่างแบบง่ายๆเลยประโยชน์ก็คือเราสามารถใช้งานได้แบบเปิดหน้าต่างพร้อมๆกันได้หลายๆหน้าต่างเหมือนเราเปิดบนคอมพิวเตอร์เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ย่อยุบได้อย่างอิสระอีกส่วนหนึ่งที่โอ๊ตมองว่าเป็นประโยชน์นั่นก็คือการถ่ายโอนไฟล์ตรงนี้เนี่ยการค้นหาไฟล์จะแตกต่างจากทางฝั่งแท็บเล็ตอันนั้นอาจจะดูหายากแต่ตรงเนี้ยถ้าเข้ามาแล้วเหมือนเรามี My Computer อ่ะพูดอย่างนี้แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายนะครับพอเข้าไปแล้วเราก็สามารถค้นหาไฟล์และลากไฟล์โอนถ่ายได้อย่างอิสระเช่นเดียวกัน ห้า เล่นเกมก็เลิศเวอร์อย่างในมือโอ๊ตเนี่ยนะครับ เอส แปด ก็จะมากับชิป Snapdragon แปด Gen หนึ่ง RAM แปด นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเพียงพอต่อการเล่นเกมก็เป็นชิปท็อปสุดในตลาดแล้วอ่ะถ้าเล่นเกมไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับสำหรับการเล่นเกมจริงๆมันก็เล่นได้เหมือนโทรศัพท์เลยมันเหมือนการขยายหน้าจอโทรศัพท์ให้ใหญ่ขึ้นนั่นแหละเราสามารถควบคุมผ่านหน้าจอได้เลยเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ feeling การเล่นเกมที่มากไปอีกขั้นหนึ่งโอแนะนำว่าใช้ตัวนี้เป็นจอและต่อจอยเพิ่มเติมก็จะให้อารมณ์เป็นเกมคอนโซลครับสำหรับราคานะครับหลายๆคนน่าจะอยากรู้ตัวท็อปขนาดนี้ราคาเท่าไหร่นะครับตัวที่เป็น Wi-Fi อย่างเดียวนะครับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับสเปคเดียวกันเลยนะครับก็คือ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วนตัวที่ใส่ซิมได้รองรับ ห้าจี จะราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับก็ราคาก็สูงอยู่เหมือนกันแต่ว่าคุณสมบัติของเขาแล้วก็รวมถึงความละเอียดหน้าจอขนาดหน้าจอที่ใหญ่โอก็มองว่ามันก็สมส่วนสมราคาดีนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำผลงานออกมาให้ชมกันเรื่อยๆสำหรับวันนี้โอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ